สวัสดีครับพบผมแทน Easy Go วันนี้ผมมางาน Bangkok Auto Salon 2024 ครั้งที่ 10 นะครับ งานจัดตั้งแต่วันที่ 26 ถึง 30 มิถุนายน 2567 นะครับ งานจัดที่ Challenger Hall 3 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าภายในงานจะมีอะไรให้เราชมบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ งานนี้นะครับทุกคนจัดจุกๆเลยนะครับ 5 วันใครที่มาวันนี้ไม่ทันนะครับ ก็มีถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ เดี๋ยวผมเข้างานเลยนะครับ
ถ้าเกิดใคร ขอพูดอีกนิดนึง
ทุกคนตอนนี้นะครับ ผมได้อยู่ในงานนะครับโอ้โหทุกคนนี่ครับ งานจัดยิ่งใหญ่มากเลยครับ ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์รถรุ่นอื่นนะครับ เราจะ มาชมกันฝั่ง ไหนก่อนดีฝั่งนี้ก่อนแล้วกันครับ ที่ชอบแต่งรถนะครับ ให้มาที่นี่เลยครับ งานนี้จัดด้วยกัน 5 วันนะครับ ภายในงานก็จะมีนี่ครับ ทุกคนมีทุกอย่างเลยครับ เดี๋ยวเราพาชมในงานต่อเลยนะครับ นี่ครับทุกคนโหคันนี้
เฮียนึกผมเห็นรถคันนี้นึกถึงเรื่อง Fast and Furious เลยอะ
Fast ใช่เลยครับ Fast and Furious คุณพากรพูดถูกนะครับ
เครื่องอย่างแรง เครื่องอย่างแรง
เดี๋ยวเราเดินชมจากด้านนี้ก่อนนะครับ
แล้วเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะเจอพวกยูทูบเบอร์
หรือเปล่าใช่เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
สายพวกนี้หรือเปล่าใช่
ก็นี้ครับในงานก็จัดได้ยิ่งใหญ่นะครับ
ใหญ่
ใครที่ไม่ได้มาวันนี้ไม่ต้องเสียใจนะครับเขามีถึง
พรุ่งนี้ก็ยัง
5 วันนะครับ มีถึงวันที่ 30 มิถุนายนนะครับ ถ้าใครไม่มาไม่ต้อง เสียใจนะครับ มาได้เลยนะครับ ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับฮ3นะครับ งานจัดวันที่ 26 ถึง 30 มิถุนายนนี้นะครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก
นี่
ปัจแจรถยนต์ทุกอย่างนะครับ ขายเกี่ยวกับรถยนต์หมดเลยนะครับ ก็รวมทั้งของเล่นแล้วก็ อะไรทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ Lightning McQueen เวอร์ชันอัปเกรดหรือเปล่านะครับเนี่ย
เขาทำไมหมายถึงว่า นี่รถเรื่องรถบ้านนี่
ใครอยากจะซื้อรถบ้านมาขับนะครับ
ก็นี่เลยครับผม
มาปรึกษาตามนี้ได้เลยนะครับ
เรื่องรถบ้าน
แต่รถบ้านนะครับ ถ้าเกิด คุณจะขับนะครับ คุณอย่าลืมนะครับ คุณต้องมีใบขับขี่ประเภท 2 ก่อนนะครับ
ใช่ ไม่ได้นะ
แล้วนี่ครับเขานี่ครับ ใครสายแคมปิ้งนะครับ ก็ ไม่พลาดงานนี้เลยนะครับ ไม่ควรพลาดงานนี้นะครับ
ใครที่มาแล้วแบบว่าเดินแล้วหิวหิว
นี่ครับตรงนี้ก็เป็นไฟนะครับทุกคน
ใครที่เดินมาเดินแล้วหิวหิวก็จะมีโซนของกินด้วยนะฮะ
ใช่ครับตรงนี้ที่เป็นพวกโซนของกินแล้วก็
ที่นั่งแคมปิ้ง
ใครที่ชอบ แคมป์สายแคมปิ้งนะครับมาซื้อ พวกนี้ติดรถได้เลยนะครับพวกเต็นท์พวกอะไรพวกนี้ครับ
ใช่ แล้วก็จะมีของกิน
ใครที่ต้อง
มี ลูกชิ้นมีอะไร
ใครเป็นสายแคมปิ้งนะครับ
ทุกอย่างเลยนะทุกคน
ในงานนี้ก็กว้างนะครับทุกคนกว้างมากเลย
ว่างนะฮะ
ใครที่มาคนเดียวก็แนะนำนะครับให้พาเพื่อนมาด้วยนะครับ เพราะเดินคนเดียวก็จะเหงาๆนิดนึงนะครับ มีที่นั่งกินเป็นสัดเป็นส่วน นะครับ
ใครเดินเมื่อยๆก็มีที่นวดสุขภาพด้วยนะทุกคนนะ อันนี้ก็รถบ้านอีกแบบหนึ่งนะทุกคน
อันนี้ก็รถบ้านพ่วงอีกแบบอีกรุ่นหนึ่งนะครับทุกคนอันนี้เป็นรถบ้านพ่วงอีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วภายในรถบ้านนะครับทุกคนเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ ประมาณเท่านี้นะครับทุกคน นี่ครับเดี๋ยวเราเป็นต่อเลยครับ ตามนะครับที่เดินทางแล้วเมื่อยไม่ใช่ขออภัยครับใครที่เดินดูงานแล้วไม่เมื่อยนะครับก็มีบริการ
นวด
นวดเพื่อสุขภาพให้นะครับและตรงนี้นะครับ ก็ตามจุดนะครับก็จะมีห้องน้ำให้ด้วยนะครับ เราไปกันต่อเลยครับ
ไป
แล้วตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในงานนะครับใครเป็นสายแคมปิ้งนะครับนี่ครับ มีรถ ที่พ่วงเต็นท์อยู่ข้างบนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปกันต่อเลยครับ
พี่ไปจะมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเพราะพี่ไปก็พวกสายแต่งรถนะ
แล้วก็ในงานนี้นะครับมีรถทุกแบบทุกยี่ห้อเลยนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งที่สวยแตกต่างกันนะครับ นี่ครับภายในงานนะครับ อันนี้ภายในงาน Bangkok Auto Salon นะครับ
มันเหมือนไม่ใช่มันมางานนี้เหมือนไม่ใช่ Bangkok Auto Salon มันเหมือนมาอยู่ในงานมอเตอร์โชว์เลยอะ
อย่างที่คุณภากรพูดนะครับเหมือนอยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะครับแต่ อันนี้เป็นงาน Bangkok Auto Salon นะครับ
มีแต่รถอะทั้งหมดอะ
โหงานนี้คือกว้างจริงครับจัดได้ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ
ถ้าเกิดจะมาจัดการแข่งขันพวกโดรนหรืออะไรมาที่นี่ได้เลย
ใช่ครับอย่างที่คุณภากรบอก
เฮ้ยอยากได้คันนี้อ่ะ ให้นั่งได้สองคน นึกว่าตอนแรกนึกว่าสนามนึกว่าที่ต่อยมวยนั่นน่ะ
ก็จะมีรถโตโยต้านะครับ
ฮอนด้า
Honda Toyota
ซูอีซูซุ
Isuzu นะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินชมกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายให้คุณดูแบบจุกๆเลยนะครับ
ไปเดินมา
ใครก็ตามที่อยากจะมางานนี้นะครับ ก็เขามีจัดถึงวันที่ 30 นะครับ สามารถมาได้เลยนะครับ
แล้วก็ไม่ใช่มีแค่รถยนต์อย่างเดียวนะคะมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มีนะครับ
นี่ครับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ
หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดพูดผิดก็ขอโทษด้วยนะ
ใช่ครับนี่คือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าครับ
อ๋อใช่
เย้
โหสดใสมากสดใสมาก
สดใส energy อย่าอ่อนอย่าอ่อนอย่าอ่อนนะคะ ตอนนี้ทุกท่านค่ะอยู่กับ MC ลิตา
แล้วก็อายค่ะ วันนี้รับหน้าที่ตากล้องอยู่หนึ่งวัน
ต้องนะคะ ในงานของเรามีแต่ความพิเศษ
ใช่ค่ะ
นอกเหนือจากเราสองคนแล้วเราก็มีพริตตี้ที่สุดแสนพิเศษ
สาวสวย
เดี๋ยวขอ sound ดังๆ เป็นการเปิดตัวพริตตี้ของเราหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ
พี่ติ๊กค่ะ บอกเลยว่า
นนท์ข่าว อันนี้เราคัดมาแล้วคัดมาแล้ว รอบแรกประมาณนี้
เออ
พวกเราได้ไหมเนี่ย นี่คืออยากเต้นเองไม่ใช่อะไร
เพลงแรกคือไม่เพลงไม่หยุดเราก็ไม่หยุดเต้นนะเออ
โอเค ถูกต้องนะคะ เรียกได้ว่าภายในงานของเราขนมาแต่ความพิเศษ นอกจาก MC สุดแสนพิเศษพริตตี้สุดแสนพิเศษแล้ว วันนี้ภายในงานของเราก็ยังมีproduct ต่างๆ มากมายด้วยค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะบอกเลยนะคะว่าตอนนี้เราอยู่กับฟิล์มกรองแสงที่ดีที่สุดบอกเลยนะคะว่านำเข้าจาก USA เลย
ถูกต้องดีที่สุดคุณภาพดีที่สุดกับโซลากานั่นเองนะคะ
กับ อ๋อ ถูกต้องแล้วค่ะอยู่กันมายาวนานด้วยนั่นเองนะคะ
หลาย ๆ ท่านน่าจะพอทราบกันดีอยู่แล้วว่าโซลากาของเราเนี่ยนำเข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็น KCX และ Color Lock เพราะว่าเราเปิดตัวกันมาทั้งในงาน
ถูกต้อง
Motor Show Motor Expo ที่ผ่านมา
ใช่แล้ว
ว่าเราเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะคะแต่งานนี้ความพิเศษคือ
ใช่แล้วค่ะ
เราจะเปิดตัวแบรนด์น้องใหม่ที่เราเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวเองเช่นเดียวกันค่ะ
ว้าว อีกแล้วเหรอคะ
อีกแล้วนะคะ
เห็นเขาบอกว่ามีถึง4แบรนด์กันเลย
ถูกต้องถึง 4 แบรนด์เลย
โอ้โห
ซึ่งเราจะมาเปิดตัวกันในงานนี้ ซึ่งแต่ละแบรนด์แต่ละ product ก็คือน่าสนใจมาก ๆ นะคะ
ที่สุดเลยแหละค่ะนะคะสำหรับแบรนด์แรกเลยไหมคะน้องลิตาค่ะ
แบรนด์แรกลิตาเดินหาก่อน แบรนด์แรกชื่อแบรนด์อะไรคะพี่ไอ
แบรนด์แรกเป็น
Flex 2 Flex 2 เอาอันนี้
Breakthrough Breakthrough อยู่ตรงไหนเอ่ย
ยังไม่ได้ติด ตั้งตอนนี้ยังไม่ได้ติดตั้งนะคะเฟล็กคูเนี่ยจะเป็นเครื่องขัดไฟฟ้า
อ่า ค่ะ
สำหรับใครที่อยากจะเปิด car care หรือใครชอบล้างรถเป็นอุปกรณ์ขัดไฟฟ้าที่ดีมากๆพรีเมียมสุดๆนะคะ
อ๋ออันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะเปิด car care นะคะแบบว่า car wash ต่างๆนะคะก็คือเฟกฟูตอบโจทย์เลยได้ว่าได้อ๋อ
ถูกต้อง คือสบายแรงเลยค่ะคุณผู้ชม พูดอย่างนี้อยากทำให้ดูรอก่อนไว้มารอบเย็นนะคะ
อ่า ก็อย่างที่บอกนะคะว่างานนี้เนี่ยใครที่แบบว่าชอบแต่งรถรักรถนะคะก็อยากจะเปิดกิจการเป็นของตัวเองก็มาที่นี่ได้อ้าวเหรอไปไหนจะไปไหนล่ะ
ก็ต้องเดินตามดิฉัน ดิฉันอยากพูดไปเดินไปค่ะ
อ่า
แบรนด์ต่อไปค่ะพี่ไอค่ะสแกนกริบ
เป็น อ่าฮะ
สแกนกริบนี้นะคะอันนี้จะเป็นไฟเป็น solution ไฟนะคะสำหรับส่องหารอยต่างๆที่สีรถเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟฉายทั่วไปธรรมดายิงกองเนี่ยจะมองไม่เห็นรอยใดๆ
โอ้นั่นน่ะสิ
นี่ค่ะอยากส่องแบบเนียนกริบต้องใช้สแกนกริบเท่านั้น
เรียนกิฟต์แบบน้องติ๊กเลยไหมคะ
แบบน้องติ๊กเลยค่ะแบบน้องติ๊กเลยนะคะ
เอออันนี้ก็คือแบรนด์ที่สองของเราที่บอกว่านำเข้าแต่ที่ประเทศไทยที่เพียงผู้เดียวก็คือที่นี่เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
และอีกหนึ่งแบรนด์ค่ะเป็นแบรนด์ Detail Guard นี่อันนี้คือไม่พูดถึงไม่ได้นะเพราะทุกบ้านเนี่ยต้องล้างรถอย่างแน่นอน
ถูกต้อง
อันนี้เป็นที่ว่าถังล้างรถ ที่ว่าตรงนี้เป็นยังไง
จะเป็นด้านในนี้ค่ะ
คะ
Detail Guard ซึ่งหลายๆคนเนี่ยล้างรถที่บ้านประสบกับปัญหาฟองน้ำเวลาเอาไปจุ่มในถัง
หรือยังไงคะ
แล้วฝุ่นดินเอ้ยติดฟองน้ำออกมา
อ่า
นี่ค่ะกาดตัวนี้จะช่วยป้องกันการไหลย้อนกลับของฝุ่นของทรายที่คุณเอามาล้างอย่างเงี้ยเขาก็จะดักไว้ด้านล่างไม่ให้มันย้อนกลับขึ้นมาติดฟองน้ำกลับออกไป
ที่สุด ค่ะ ว้าว แล้วตัวนี้นะคะ
ตัวนี้ก็คือสมมุติถ้าใช้ฟองน้ำเราก็ใช้นี่
ทุกคนครับ เดี๋ยวเราพาเดินชมในงานต่อนะครับ
ที
นี่ครับใครชอบที่เป็นสายลุยนะครับ หรือและรวมกับสายแคมปิ้งนะครับ ไม่ควรพลาดอันนี้เลยครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ สายลุยบวกกับสายแคมปิ้งนะครับ ที่ชอบรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ให้มาดูตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับทุกคน
อันนี้นึกถึงอันนี้แหละไอ้คาราบาว รถตู้ก็มีลูก
รถตู้ก็มีนะครับ อ๋อ รถคันนี้เป็นคันแรกในประเทศไทยด้วยนะครับ
นี่นั่งได้สี่คน
เราเองค่ะ 2024 ค่ะ มารายงานตัวแล้ว
ค่ะ ใช่
มาตั้งแต่เช้าด้วย
ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณอุ๋มอิ๋ม
ค่ะจุนจะเล่นอะไรอีกคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะคะอันหน้าเวทีนี้อยู่ทางไหนคะ
หันไม่ถูกแล้วด้าน
ทางนี้อ๋อโอเคค่ะ
นี้โอเค
สวัสดีค่ะไฮ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ใช่คนไทยแน่นอนไฮใช่ไหมคะ คนไทยคุยไปเรื่อยเปื่อย
หนีห่าวหนีห่าว
นะเมื่อกี้แนะนำไปแล้วเนอะพวกเรานะคะ A Class Girl นะคะ ปี 2024 นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวไล่มาเลยแล้วกันนะคะอ่ะเริ่มที่น้องก่อนเลยค่ะ
โอเคค่ะ
น้องเล็กของเรา
หนึ่ง
นะคะ
นอกจากจะสวัสดีทุกท่านที่อยู่ในงานออโต้ซาลอนของเราแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีนะคะ คนที่รับชมอยู่ทางไลฟ์สดด้วยอยู่ไหนเอ่ยไลฟ์สดอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่
ไหนเอ่ยกล้องหลักเราอยู่ไหนคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ
นี่ค่ะ
สวัสดีนะคะสำหรับคนใด เดี๋ยว คุณขา คนแรกมาเปิดตัวอลังการขนาดนี้ คุณคิดว่าท่านต่อไปจะมีใครกล้าขึ้นมาอีกไหมเนี่ย
อีกสามท่านแล้วกันค่ะอีกสามท่าน อีกสามท่านค่ะ มีไหมคะ ขออีกสามท่านค่ะ
โอ้โห
สามท่านเท่านั้นนะคะ มีไหมเอ่ย
เห็นคนแรก
ข้างหน้า มาร่วมเล่นเกมกับพริตตี้สวยๆนะคะ มีใครอยากมาแข่งขันเล่นเกมกับหน่วยงาน
มีหมดเลยนะครับตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแต่งท่อไอเสีย ล้อแม็กนะครับ
หรือไม่ก็
หรือก็ใครอยากจะไฟหน้าไฟท้ายอยากจะแต่งไฟให้กับรถนะครับ มางานนี้ครบจบในที่เดียวเลยนะครับ อันนี้มางานนี้ครับครบจบในที่เดียวเลยนะครับ ทุกคน
ไม่อยากกลับอยู่นานๆอ่ะ ได้ป่ะพี่
นี่นะครับ
เชิญตรงกลางเลยค่ะ นะคะเกมอ่ะ แล้วคนต่างชาติเล่นอ่ะโห
ทุกคนครับและนี่นะครับก็คือภายในงาน Bangkok Auto Salon นะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราชมเป็นเนี่ยครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับ ผมก็
แต่มันตอนเกิดของก้อนไม่ได้นะ
ให้ท่านได้ดู ภายในงานนะครับ นี่ครับใครที่นี่เลยครับ ใครที่ชอบเรื่องเครื่องเสียงในตัดนะครับ นี่ครับ นี่เลยไม่ใช่เครื่องเสียง ที่ระบายความร้อน แล้วก็ในตัดนะครับ นี่ครับใครชอบความเร็วครับ นี่เลยครับ ตรงนี้เลยครับ ใครชอบความเร็วนะครับ ก็เดี๋ยวมีงาน แล้วก็ใครที่อยากจะทดลองแข่งรถหรืออะไรนะครับ ก็เขาก็จะมี ตรงนี้ให้นะครับ นี่ครับด้านหลังผมเลยครับ นี่ ใครชอบความเร็วนะครับ หรือว่าใครชอบ อยากจะลองแข่งรถนะครับ ข้างหลังผมเลยนะครับ ก็มาได้นะครับที่งาน Bangkok Auto Salon นะครับ 2024 ครั้งที่ 10 นะครับ
ก็เลือกได้เลยว่า ว่าอันนี้เป็น JDM ได้ได้เลยครับได้เลยครับ ใจลองได้นะครับ ใจไหม
เนี่ยครับผมเสียวๆตรงนี้ครับล้อเล็กๆเห็นไหมครับ คือ ถ้าเกิดเลี้ยวโค้งเร็วๆอ่ะผมไม่แน่ใจนะครับว่ารถ จะเป็นสภาพยังไงนะครับ ก็มีทุกอย่างครับเครื่องยนต์เนี่ยครับเครื่องยนต์รถก็มีเดี๋ยวผมให้ดูครับนี่นะครับ นี่เลยครับ รถแข่ง แบบรุ่นใหม่ รถแข่งก็มีนะครับไม่ใช่รุ่นใหม่ครับรถแข่งที่เรา คุ้นเคยกันนะครับ เห็นอย่างนี้แล้วผมนึกถึงหนังเรื่อง Fast and Furious เลยครับ
นอกจากเกมแข่งตรงนี้
ฝั่งนี้นะครับจะเป็นรถบังคับนะครับรถบังคับวิทยุนะครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้เลยครับรถบังคับวิทยุ นี่ครับเขาจะมีสนามให้เรามาฝึกบังคับรถได้เลยนะครับ นี่ครับรถมีดริฟต์ด้วยนะครับทุกคน นี่ครับมีดริฟต์ด้วยนะครับทุกคน ใครสนใจนะครับก็มาที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้น 2 ได้เลยนะครับ มีครบทุกอย่างเลยนะครับ ใครที่ชอบเรื่องรถนะครับ งานนี้คุณไม่ควรพลาดเลยนะครับ ใครชอบแต่งรถหรืออะไรแล้วแต่ครับ งานนี้คุณไม่ควรพลาดเลยนะครับ มีครบ ทุกอย่างจริง ๆ นะครับ ทุกคน งานนี้คุณไม่ควรพลาดนะครับ ใครที่ชอบเรื่องรถนะครับ ก็ ทั้งหมดภายในงานนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ
ผมขอเดินงาน
เดี๋ยวผมขอเดินชมภายในงานต่อนะครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Tan Easy Go สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ